สวัสดีครับท่านผู้ชมครับการที่ท่านผู้ชมสามารถรู้ดวงชะตาของตัวเองนั้นเป็นเรื่องดีแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยของท่านผู้ชมก็คือสถานที่ท่านผู้ชมใช้สถานที่ท่านผู้ชมอยู่สถานที่ท่านผู้ชมทำมาหากินนั้นดีหรือยังการเรียนคอร์สการปรับฮวงจุ้ยบ้านด้วยตนเองนั้นสามารถที่จะทำให้ท่านผู้ชมเดินเข้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมากมายจากชีวิตที่มันล้มเหลวผิดหวังมาก็สามารถที่ทำให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเรียนไม่ยากไม่ต้องทุบหรือไม่ต้องเสียเวลาวันเดียวก็สามารถทำให้ผู้ชมนั้นเข้าใจได้และนำไปใช้ได้อย่างง่ายดายเช่นกันมานะครับเข้ามาสู่การเรียนรู้ขั้นพื้นฐานในการนำไปเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้ไปสู่ความเจริญและร่ำรวยในที่สุดนั่นเอง
คอร์สการปรับฮวงจุ้ยบ้านด้วยตัวเองครั้งที่สามกับอาจารย์ฤกษ์วรจิตในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนนี้ สำรองที่นั่งโทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สี่ สี่